เพื่อเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของ Camry ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไป Toyota ได้เพิ่มทางเลือกใหม่ให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น โดยจัดงานแถลงข่าวแนะนำ Toyota Camry ESport ใหม่เพื่อเอาใจคนรักความสปอร์ตโดยเฉพาะค่ะ ภายในงานได้รับเกียรติจากมิสเตอร์อากิโตะ ทาชิบาน่า รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และนายวุฒิกรสุริยะจันทนานนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ร่วมแนะนำความพิเศษต่างๆของ Toyota Camry ESport ใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ Life is Thrilling ยนตรกรรมใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ตื่นเต้นและเร้าใจยิ่งขึ้นกว่าเดิม หลังจากนั้นวินาทีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงเมื่อ Toyota Camry ESport ใหม่ได้ปรากฏโฉมขึ้น ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากผู้ร่วมงานและสื่อมวลชนที่มากันอย่างคับคั่งค่ะ สำหรับ Toyota Camry ESport ใหม่มีจุดเด่นที่การดีไซน์แบบสปอร์ตทั้งภายนอกและภายใน เน้นเส้นสายที่ดูเฉียบคม แตกต่างจากรถยนต์รุ่นอื่นๆ ยิ่งไปกว่านั้น Toyota ได้พัฒนาสมรรถนะในการขับขี่ของ Camry ESport ใหม่ ด้วยการออกแบบช่วงล่างใหม่แบบ Sport Suspension ที่มีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้น เพื่อเพิ่มความสนุกและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ให้มากขึ้น และเพียบพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยเต็มพิกัดอันเป็นจุดเด่นหลักของ Camry ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจอยากสัมผัสความเร้าใจที่ยากจะต้านทานกับ Toyota Camry ESport ใหม่ก็ไปกันได้เลยที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่าย Toyota สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศค่ะ
Exciting.
All new Camry Esport. Life is thrilling.